สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาพบกับแอดฟ้า ในคลิปแรกของงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 กันด้วยส่องเลขในปฏิทินท้าวเวสสุวรรณและปฏิทินคำชะโนด ก่อนอื่นเรามาดูผลสลากงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ 1 เมษายน 2568 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 669 687 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 635 และ 760 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 180 และ 666 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 36 แอดฟ้าก็ขอยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ มาดูผลงานงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ กับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณก็เข้าไปในส่วนนี้นะคะ ชุดตัวเลข 3 ตัวถ้าใครนำไปตัดก็เข้าที่ 36 ค่ะ แล้วก็เข้าไปในส่วนของชุดตัวเลขข้ามงวดค่ะ ให้ไว้ที่ 78 ผลออก 87 ชุดตัวกลับนะคะ เป็นแนวทางตัวเน้นของงวดวันที่ 16 แต่ว่ามาออกในงวดนี้ 1 เมษายน สู้กันต่อเลยค่ะสำหรับใครที่พลาด เริ่มกันที่ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ ตัวเน้นนะคะ ของงวดวันที่ 16 เมษายน ให้ไว้ที่ 72 78 82 07 37 97 38 58 98 ชุดตัวเลข 3 ตัวนะคะ ให้ไว้ 2 ชุดมี 972 782 ส่วนตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินชุดแรกค่ะ 49 40 43 45 90 92 96 อีกชุดหนึ่งนะคะ 05 02 03 06 52 53 56 ตัวเลขในช่องวันที่ 16 ก็จะมี 46 42 47 48 62 67 และ 68 ค่ะ แคปไว้เป็นแนวทางกันนะคะกับแนวทางชุดตรงงวดวันที่ 16 เมษายน มาต่อกันที่ชุดข้ามงวดเลยค่ะ เดือนพฤษภาคมผลออกวันที่ 2 พฤษภานะคะ ตัวเน้นเลยก็คือ 97 70 90 72 73 75 02 03 05 ชุดตัวเลข 3 ตัวนะคะ 697 และ 672 ตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินชุดแรกค่ะ 93 96 98 18 53 63 73 อีกชุดหนึ่งคือ 61 60 62 69 10 12 14แล้วก็ชุดตัวเลขในช่องวันที่ 2 พฤษภาค่ะ มี 61 67 65 63 17 15 13 แคปชุดข้ามงวดเก็บไว้นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางกันค่ะ ต่อกันที่ปฏิทินคำชะโนดเลยค่ะ แอดฟ้าต้องขอแจ้งก่อนนะคะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ กับปฏิทินคำชะโนด1เดือนจะมีตัวเลขเพียงแค่1ชุดนะคะ สามารถนำไปเป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 แล้วก็ 16 ค่ะ ก็จะเป็นชุดตัวเลขเดิมนะคะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 ตัวเน้นค่ะ 98 90 91 96 08 18 68 ถัดมาทางด้านซ้ายมือนะคะ มี 45 46 10 60 40 98 94 97 38 58 ชุดตัวเลข 3 ตัวก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชุดค่ะ 594 แล้วก็ 597 ตัวเลขในช่องวันที่ 16 นะคะ 46 42 47 48 62 67 68 ก็สำหรับปฏิทินคำชะโนดในงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ มาลุ้นต่องวดนี้ค่ะ ว่าเลขจะเข้าไหมกับปฏิทินคำชะโนด มาต่อกันที่ชุดข้ามงวดเลยค่ะ ของเดือนพฤษภาคม ชุดเน้นนะคะ อยู่ที่ 12 ค่ะ 10 14 18 25 27 28 ถัดมาด้านซ้ายนะคะ ก็มี 26 96 05 02 60 70 73 79 03 53 ชุดตัวเลข 3 ตัวนะคะ มี 173 และ 179 ตัวเลขในช่องวันที่ 2 ค่ะ มี 61 67 65 63 17 15 13 แคปชุดข้ามงวดเก็บไว้เป็นแนวทางกันนะคะสำหรับปฏิทินคำชะโนด แล้วก็มาตามต่อกันที่ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะค่ะ ผลงานดีนะคะ งวดที่แล้ว 1 เมษายนเข้าที่ชุดตัวกลับค่ะ ให้ไว้ที่ 78 ผลออก 87 ผลงานมาดีนะคะสำหรับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ เพราะว่าชุดตัวเลขน้อยแล้วก็เข้าต่อเนื่องค่ะ ก็มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ มี 25 49 ชุด 3 ตัวชุดแรกนะคะ 765 290 ชุด 2 ตัวค่ะ 78 03 60 40 93 61 53 37 51 26 ชุด 3 ตัวชุดสุดท้ายนะคะ 571 ค่ะสำหรับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะนี้นะคะ 1 เดือนก็จะมีแนวทางตัวเลขเพียงแค่ 1 ชุดค่ะ ใช้กับในงวดวันที่ 1 แล้วก็ 16 ตัวเลขก็จะเป็นชุดเดียวกับชุดของงวดที่แล้วนะคะ 1 เมษายน ก็นำมาใช้เป็นแนวทางกันต่อในงวดวันที่ 16 เมษายนนี้ค่ะ มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ กับชุดตัวเลขเดิมนี้ค่ะ มาต่อกันที่ชุดข้ามงวดของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนเลยค่ะ กับเดือนพฤษภาคม ให้ไว้ที่ 23 ค่ะ 93 ชุด 3 ตัวนะคะ 786 ก็ออกไปแล้วนะคะสำหรับชุด 3 ตัวนี้ 786 ชุด 3 ตัวอีกชุดหนึ่งค่ะ 628 3173 4595 47 34 12 3596 แล้วก็ชุด 3 ตัวชุดสุดท้ายนะคะ 778 รอบหน้าแอดฟ้าก็จะเอาชุดข้ามงวดของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเดือนต่อเดือนเอามาให้รับชมกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดนะคะ กับชุดตัวเลข 3 ตัว เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่ของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะนี้ ชุดตัวเลข 3 ตัวเข้าไปแล้ว 2 ครั้ง ก็เดินดีนะคะกับปฏิทินชุดนี้ ทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัว มีชุดตัวเลขน้อยชุดแต่ว่าเข้าอย่างต่อเนื่องเลย รับชมคลิปนี้จบแล้ว ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแอดมินฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ